สวัสดี FC มุกน้อยดั้มซิ่งทุกคนนะคะ คลิปนี้มุกจะพามาขนโคลนกันนะคะ ก็คือเป็นตมนั่นแหละ อันที่จริงอ่ะ ก็ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าไม่ได้ขนตมออกนะคะ ไปไปมามาบอกให้ขน <laughs> โอ้ยอะไรกันเนี่ยโคมาสุ200ก็ย้ายไปอีกสระหนึ่งแล้วนะคะ เหลือแค่โกเบนะคะ ที่ยังอยู่เก็บงานกันค่ะ วิ่งกัน2คันนะคะทุกคน ไม่อยากจะคิดเลยตอนล้างเนี่ย น่าจะเขี่ยดินให้กว้างๆเนาะ ลง2คันเลย ลงทีละ2คันได้ไหมเนี่ย <coughs> โอ้ย ก็เมื่อวานก็นอนทั้งวันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก่อนฝนตกค่ะ ทางขึ้นเนี่ยก็คือลื่นขึ้นไม่ได้นะคะ นอนอย่างเดียวเลย ก็วันนี้ก็นี่กินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ อือหือ <laughs> ตักตมแล้วค่ะทุกคน โอ้ยอยากคิดถึงตอนล้างรถเลยอ่ะ ดูดิ ใส่แค่เต็มกระบะนะคะ ล้นไม่ได้ค่ะ ขี่ไปนี่คือไหลออกข้างทางหมดนะ <laughs> โอ้ย ไม่อยากขนนะ <laughs> อุตส่าห์บอกว่าไม่ขนไม่ขน เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องช่วยกันก่อน จะขนไปเทเทศบาลนะคะ ก็ยังอยู่ที่อำเภอปราสาทกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน ยังไม่ได้กลับบ้านเลย เมื่อวานว่างก็ไม่กลับบ้านนะคะ <laughs> นอนทั้งวัน ขี้เกียจกลับ รอกลับทีเดียวเสร็จงานนะคะ ตอนนี้มุกก็ถอยลงมาเอาดินแล้วนะคะ อือหือ สุดยอด เอียกระเด็น <laughs> ขี้ต้องกระเด็นใส่ อย่าหาทำ มาฐาน ระวังมันกระเด็นใส่ เอือ อือ ล้างให้เลย เละ งานนี้ เละมาก <laughs> พอแล้วใช้ยังหลายเดี๋ยววู้ เล่นขี้ค่ะวันนี้ ไปกัน ช่วยปิดประตูก่อน พูดคนเดียวก็เป็นคนแล้ว โอ้ยลำบากจริงๆเลย ยังจะแถมอีก ไปขึ้นบ่อกันค่ะ จะลั่นแค่ไหน ลื่น <laughs> วิ่ง3คันนะคะ อีกคันหนึ่งลุงต้อยกำลังมาค่ะ ตอนแรกคิดว่าวิ่ง2คัน เพราะว่าตอนวิ่งปากบ่อลุงต้อยไม่ได้มาวิ่งนะคะ เพิ่งจะมาวันนี้ เฮ้ย อยู่ดีไม่ว่าดีก็อยากเล่นขี้อ่ะ มันก็ธรรมดาเลยค่ะ ทุกทีมงานนั่นแหละ มันก็จะมีงานหมูงานช้างว่ากันไปงานง่ายงานยากนะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน โอ้ยกล่องนี้ก็ขยันตกเหลือเกิน กล่องเสื้อผ้ามุกนะคะ ตีลังกาละ โอ้ เสียงดัง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเทศบาลแล้วนะคะ ไอ้แฝดมันเทตรงไหนวะ <laughs> ไหนอะที่เท เขาบอกว่าเทฝั่งป่านะคะ มุกก็ไม่ได้มาดูหน้างานด้วย เพราะว่ากินข้าวเสร็จหลังนู่นน่าจะเทกองกันตรงนู้นน่ะ โอ้ยไม่อยากจะพูดเลย ว่าดำจะเปื้อนแค่ไหน ไอ้เปื้อนดำไม่เท่าไหร่ มันกลัวมันไม่ไหลนะคะ น่าจะไหลอยู่แหละนู่นมันเป็นตม เทตรงนี้เหรอ คือมีแต่บัวข่วยแต่ละ เดี๋ยวมุกขอตัวถอยรถก่อนนะคะทุกคน ก็จะถอยไป เทต่อกันนั่นแหละ บางฝุ่นมุกอ่ะ มุกจะซื้อโซ่ใส่ใหม่นะคะ เพราะว่า บางฝุ่นมันลอย มันไม่ลากดิน โอเค เข้าใจ มันไม่กวาดดินนะคะ เพราะว่าโซ่มันสั้น ที่เราไถดันที่จมคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือโซ่มันขาด แล้วมันโซ่มันสั้นกว่าเดิมทีนี้ พอ ใส่น็อตไป มันดึง บางฝุ่นขึ้นสูงนะคะ มันไม่สวย ไหลไหมเนี่ย เอ้า ไหลไหมวะ <laughs> มันยังไม่ไหลเลยอ่ะ <laughs> สูตรไหนวะ โอ้โห กลัวดำหงายวะ ไปดูก่อน เอีย <laughs> ไหลไหมวะ โอ้โห กำลังไหลลงค่ะ โอ้โห ใครจะล้างรถในมุกเนี่ย ดูสิ นี่ก็บานสิบอ แค่เห็นก็เหนื่อยละดูอะ <laughs> โอ้ย อะไรกันเนี่ย เล่นขี่กันค่ะทุกคน สภาพรถก็คือมอมแมมมากนะคะ ดูดิ ติดฝาข้างอีก ล้นออกมาอีก เดี๋ยวก็ตกตามทางเขาด่าอีก ชึบ ไป เที่ยวแรกก็เหนื่อยละ ชึบ มุกจะออกเกียร์2นะคะ รถเบาก็คือออกเกียร์2ตลอด เกียร์1จะออกแค่รถหนักนะคะ ไปกัน พายุน่าจะหมดแล้วนะทุกคน หลัง <laughs> คือของเยอะมากอะ เบาะนอนก็ยังไม่ได้นะคะ นอนเจ็บหลังไปอย่างนี้แหละ ไม่ทำเบาะนอนให้สักที โอ้ ต้องหลบให้ลุงต้อยก่อนค่ะ รถหนักมา ขับรถดำนี่ต้องมีไหวพริบนะ เพราะว่ารถมันจะสวนกันเนาะ บางทีมันก็เป็นทางโค้งทางอะไรเงี้ย มันมองยาก ยิ่งใส่กระจกแต่งอย่างเงี้ย ยิ่งมองยากเลย ต้องส่อง เพราะว่ากระจกมันบัง วิ่ง3คันค่ะ อีกคันหนึ่งเปลี่ยนเฟืองท้ายอยู่นะคะ สะอาดเอี่ยม <laughs> เล่นขี้ <sighs> ก็จะประมาณเนี้ย อี ตม อี หนีกลับบ้านดีกว่า <laughs> ก็อย่างว่าเลยค่ะ มีงานก็ทำทำไป บ่นได้ก็แค่นั้นแหละ บ่นได้ก็ทำอยู่ดี <laughs> ก็เหมือนที่เขาว่าแหละ ไม่เลือกงานไม่ยากจน ถ้าเลือกงานก็ มันก็ โอ้ อย่างว่าแหละเนาะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ บ่นให้ฟัง เพราะว่ามุกก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ บางทีมุกทำงานมุกก็ขี้เกียจถ่ายคลิปอะไรเงี้ย นี่ก็คือมือหนึ่งถือกล้องอีก มือหนึ่งก็คือทั้งหมุนพวงมาลัยทั้งเข้าเกียร์นะคะ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่คันแรกค่ะถุงมือยังไม่ได้ใส่เลย แหวนก็เนี่ยมุกขึ้นไปเช็ด เนี่ยเห็นไหมมันแหวนบาดนิ้วแหวนทองที่มุกซื้อมาใส่ ขึ้นไปเช็ดกระจกตอนฝนตกมันมัวมองไม่เห็นแล้วพอมุกกระโดดลง แหวนมุกไปเกาะกับเหล็กกระจก ทีนี้มันก็บาดนิ้วแบบแหวนบุบอะ บาดนิ้วเลือดอีก <laughs> ก็เลยถอดไว้ทั้งหมดนะคะก็คือเนี่ยสร้อยข้อมือสร้อยคอแหวนสองวงถอดไว้หมดค่ะ ว่าจะเอาไปเปลี่ยนใหม่เนี่ยที่ตั้งใจทำงานหาเงินเนี่ยก็คือตั้งใจจะเก็บเงินจะเปลี่ยนทองใหม่นะคะเพราะว่ามันจะขาดแล้วอ่ะใส่มานานแล้วเนาะมันก็จะขาดแล้วก็จะเพิ่มทองนะคะ แล้วควันดงควันดำ ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เดี๋ยวมุกขอตัวทำงานก่อนนะคะก็ให้ดูกันคร่าวๆนะคะหลังจากนี้มุกก็จะตั้งใจขับรถแล้วเพราะว่า ก็ไม่ค่อยอยากถ่ายเนาะตอนทำงาน มันไม่มีสมาธิ นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะชนกันอีกยากอีกเจอกันที่คลิปหน้าแล้วกันค่ะขอตัวไปขนตมก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะบ๊ายบาย